ไร้ควันบุหรี่สิ่งแวดล้อมดี ชีวิตสดใส ต่อจากนี้ไปพบกับรายการโม้ข่าวฉาวเทือนค่ะ
โมกันให้เช้าเทือนโมเป็นเรื่องเป็นราวมีเรื่องไรเช้าเช้ายิบมาเล่ากันทันทีลองกันเลยแต่ว่าสว่ามันร้อยดีสารกามากมียับแล้วว่าแค้นได้ เชิญลุงเชิญป้าเชิญคุณตาและคุณยายทั้งเพื่อนหญิงและเพื่อนชายรับชมได้บายใจกดหมายเลขสิบแอด เอ็น บี ที ปากใต้มีข่าวสารมากมาย บอกได้เลยว่าดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการโม้ข่าวฉาวเทือนนะคะ วันนี้วันอังคารที่ 16 กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เจอกับพวกเราสองคนน้องเจนนี่กับพี่ไม้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ กับหลากหลายความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในพื้นที่ สิบสี่ จังหวัดภาคใต้และเราได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดิมตีห้าถึงตีห้าครึ่งกับความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นอ่ะอัปเดตวันนี้เดี๋ยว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 พี่สังเกตน้องเจนนี่สาววังนี่ออร่าผิดปกติเหมือนกับสาวงาม
ปันปรือ
NAKHON SI THAMMARAT เลย
ออร่าใช่ไหม
ใช่แล้วกำลังจะไปร่วมกิจกรรมประกวดไม้นี้
<laughs> ไม่ใช่
มันต้องเกี่ยวข้องเพราะว่าเราเข้าว่าวันนี้เตรียมตัวแล้ว
เตรียมเออสักนิดสักนิดสักนิด
วันที่เท่าใดคะ
สิบเก้ากันยายนนี้ก็ที่งานทุงทาราชนะมีพี่ไม้เขามีการประกวดนางสาวนครศรีธรรมราชก็สวยๆกันทุกปีนี่แหละแล้วก็แต่ว่าใครที่ว่าชอบอยากเล่นี่ก็เล่ได้ทางเพจ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เอ็น บี ที NAKHON SI THAMMARAT วีจุดสองนะใช่แล้วค่ะ
โอ้โหเขามีไลฟ์สด ใช่แล้วค่ะกับให้กำลังใจสาวงามในค่ำคืนนี้ที่เวทีกลางค่ำคืนวันที่
<laughs>
สิบเก้ากันยายนที่เวทีกลางสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์แปดสี่ทุ่งทาลัดถือว่าเป็นอีกหนึ่งภารกิจที่ทางหอการค้าจังหวัด
ค่ะ
NAKHON SI THAMMARAT เขาขับเคลื่อนแล้วก็นุ่นเสริมในเรื่องของสาวงามซึ่งจะกลายเป็นทูตวัฒนธรรมของคนคอนบ้านเราตลอดหนึ่งปีกับปีหน้าก็ขอเป็นห้าสาวงามกันโตแล้ว
ถูกต้องค่ะติดตามกันได้เหมือนเดิมเลยโม้ข่าวฉาวเทือนกันก่อนก่อนที่ใจไปไหนกดทีวีดิจิตอลหมายเลขสิบเอ็ดมาเลยนะคะแล้วก็ตอนนี้ไลฟ์สดอยู่แล้วเลยได้ทางเพจ
ค่ะ ค่ะ
เอ็น บี ที NAKHON SI THAMMARAT วีจุดสองด้วยรวมไปถึงเพจ เอ็น บี ที ภาคใต้หรือว่าจะติดตามรายการดีๆของ เอ็น บี ที NAKHON SI THAMMARAT ก็เลยได้ทาง
ค่ะ
YouTube เอ็น บี ที นครศรีธรรมราช
จ้า
TikTok เอ็น บี ที นครช่องทาง X เอ็น บี ที NAKHON SI THAMMARAT รวมไปถึงช่องทาง ไอ จี ด้วยนะคะ เอ็น บีที
จ้า
นครครบจบทุกแพลตฟอร์มเลยฝากเข้าไปกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะเหมือนกับแขบอกไปกระเดี่ยวใจบอกน้องเจนนี่หว่าหอการค้าจังหวัด NAKHON SI THAMMARAT เนี่ยเขามีภารกิจในส่วนของงานเดือนสิบกระดูแลสาวงามผู้เข้าประกวดนางสาวนครศรีธรรมราชแต่ที่นี่ค่ะไม่หมดเพียงเท่านั้นเขาอีพาไปลองลิมชิมรสลูกล้านรวมถึงนักท่องเที่ยวที่เดินทางกลับบ้านเกิดเนี่ยหอการค้าเขาบอกว่าเขาจัดแคมเปญ
ค่ะ อ่า
Tasty Taste ใต้ Tasty อ่า
อ่า อ่
เมนูอาหารสีดำ อาหารสีดำแต่ใจไม่ดำนะคุณผู้ชมนะเมนูอาหารสีดำพื้นถิ่นของคนนครศรีธรรมราชมีเมนูอะไรมั่งที่ลองลิ้มชิมรสได้ในช่วงเทศกาลบุญศาสตร์เดือนสิบค่ะเชิญชวนลูกหลานลบบานสืบสานเทศกาลเดือนสิบภายใต้กิจกรรมที่เรียกว่าเทสใต้สไตล์ใหม่สองพันยี่สิบห้าเราไปเล่ว่ามีภารกิจนี้ผันปรือมั่งกับประธานหอการค้าจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะคุณเดือนเพ็ญศรีเพชรก็ได้ให้ข้อมูลในเรื่องนี้ว่าทางด้านหอการค้าเองเนี่ยได้เปิดตัวแคมเปญสุดพิเศษชวนคนคอนลบบานเมืองคอนรับตายายเทสตี้เทสใต้สไตล์ใหม่สองพันยี่สิบห้ากับเมนูอาหารสีดำสุดสร้างสรรค์ค่ะตอนรับเทศกาลบุญศาสตร์เดือนสิบไม่ว่าจะเป็นหมึกดำจากอ่าวไทยน้องเจนนี่จะต้องเป็นอ่าวไทยเท่านั้นแล้วก็ต้องหมึกสีดำสีอื่นไม่ให้กินค่ะ
ค่ะ อืม เท่านั้น อะ
แล้วก็ต้องมีเบียร์ดำของนครอ
อืา
ม ไอ้กลืนน้ำลายแป๊บหนึ่งค่ะดาร์กโกโก้อ่าใครที่ไม่ใช่ใส่แอลกอฮอล์ก็กินโกโก้กันไปแต่จะเข้มข้นเป็นสีดำสักนิดนึง
ถูกต้อง ค่ะ ค่ะ
แล้วก็วัตถุดิบสีดำธรรมชาติอื่นๆก็มีเยอะแยะมากมายเลย
ค่ะ โดยกิจกรรมดังกล่าวนะคะ ก็เป็นความร่วมมือระหว่างหอการค้าจังหวัดนครศรีธรรมราช และก็ วาย อี ซี NAKHON SI THAMMARAT ค่ะ
จ้ะ
รวมกับสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
อืม
สำนักงานนครศรีธรรมราชนะคะ แล้วก็กลุ่มผู้ประกอบการในพื้นที่ภายใต้แนวคิดชวนคนคอนลบบานรับตายายสไตล์ไม่เทสใต้เทสตี้
ค่ะ อื
สองพันยี่สิบห้า
ม
ค่ะ ก็จะเป็นการผนวกอัตลักษณ์อาหารพื้นถิ่นให้เข้ากับเทศกาลและก็เทรนด์การท่องเที่ยวสายมูนำเสนอเมนูอาหารสีดำสุดสร้างสรรค์ครั้งแรกเลยนะคะ ในนครศรีธรรมราช โดยสำหรับงานนี้ค่ะ นายสิทธิพันธ์ปิติเจริญกิจประธานผู้ประกอบการรุ่นใหม่หอการค้าจังหวัดนครศรีธรรมราชกล่าวว่าแคมเปญเทสใต้เทสตี้เมนูอาหารสีดำเนี่ยก็เกิดขึ้นจากความมุ่งหวังค่ะในการสืบสานเทศกาลเดือนสิบนะ
จ้ะ
แล้วก็ซึ่งเป็นประเพณีสำคัญของภาคใต้ให้กลับมาอยู่ในความสนใจของคนรุ่นใหม่ในรูปแบบที่ว่าทันสมัย
ค่ะ
มีชีวิตชีวาและก็น่าจดจำซึ่งศาสตร์เดือนสิบเนี่ยค่ะคือช่วงที่ลูกหลานได้กลับบ้านพร้อมหน้าพร้อมตามาเจอกับครอบครัวและก็ได้รวมกันสืบสานพิธีกรรมอันลึกซึ้งในความเชื่อของคนใต้ค่ะ
จ้าเขาบอกว่าสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะจะเป็นครั้งแรกที่ร้านอาหารและคาเฟ่ชื่อดังกว่าสามสิบร้านทั่วทั้งจังหวัดนครศรีธรรมราชรวมกันนำเสนอเมนูพิเศษที่มีจุดเด่นอย่างที่การใช้วัตถุดิบสีดำจากธรรมชาติแล้วก็สะท้อนความศักดิ์สิทธิ์หลุมลึกแล้วก็รวมสมัยไปพร้อมๆกันนิสัยมูก็ห้ามพลาดนะเมนูไฮไลท์ที่สร้างสรรค์จากวัตถุดิบคุณภาพไม่ว่าจะเป็นหมึกดำจากทะเลอ่าวไทย
อา ค่ะ
พอขึ้นจากเรือคือมีการรายงานทุกตัวว่าผมมาจากอ่าวไทยอ่า
อาเท่แน่นอน
ใช้แล้วค่ะและเบียร์ดำจากคราฟเบียร์ของนครศรีธรรมราชดาร์กโกโก้จากนครศรีธรรมราชหรือว่าวัตถุดิบสีดำอื่นๆค่ะซึ่งไม่เพียงแต่จะมีสีสันที่น่าตื่นเต้นเขาว่าสีดำมันมันมีมนต์ขลังของเจนนี่แต่ว่ายังคงไว้ซึ่งรสชาติความร่อยตามแบบฉบับของแต่ละร้านอีกด้วยนี่ก็ถือว่าเป็นอีก
อืม
signature หนึ่งของงานบุญศาสตร์เดือนสิบที่จังหวัดคอนคือมาเที่ยวมาพักผ่อน มารวมกิจกรรมแล้วเรื่องอาหารการกินก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมาก
ใช่แล้วค่ะ เทสใต้เทสตี้นะคะ
อืม
อีกหนึ่งภารกิจของหอการค้าจังหวัดนครศรีธรรมราช แล้วเรากลับมาเรื่องนี้แล้วที่พี่ไม่บอกไว้เล็กตอนแรกว่าการประกวดนางสาวนครศรี
ใช่ค่ะ จ้า ถูกต้องพร้อมไหมคะพร้อมไหม
เออ พร้อมนี่ทำผมมาแล้วพร้อมรับมงแล้วค่ะ
ไอ้ ถ้างั้นไปกันเลย
โดยสำหรับเรื่องราวนี้นะคะหอการค้าจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะเชิญชวนนะคะรวมกันเป็นกำลังใจให้กับสาวงามนางสาวนครศรีในการประกวดนางสาวนครศรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในงานประเพณีบุญศาสตร์เดือนสิบและงานกาชาดจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ โดยเรื่องราวนี้นะคะนางเดือนเพ็ญศรีแพทย์ค่ะประธานหอการค้าจังหวัดนครศรีธรรมราชท่านเปิดเผยว่าจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยได้มอบหมายให้หอการค้าจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นผู้ดำเนินการจัดให้มีการประกวดนางสาวนครศรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้นค่ะเพื่อคัดเลือกสตรีไทยที่มีบุคลิกดีกริยาท่าทางดีเฉลียวฉลาดมีความรู้ความสามารถมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีมีรูปร่างหน้าตางดงามและคุณสมบัติเหืมาะสมในการดำรงตำแหน่งนางสาวนครศรีธรรมราชเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์อัตลักษณ์ที่โดดเด่นทางภูมิปัญญาปลูกจิตสำนึกในการอนุรักษ์นครศรีธรรมราชอัตลักษณ์สร้างสรรค์ภูมิปัญญารวมถึงเป็นการเชิดชูเกียรติและรณรงค์บทบาทสตรีไทยเผยแผ่สู่สาธารณชนค่ะ
ค่ะ อ ม ใช่แล้วค่ะเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจพัฒนาสร้างสรรค์อัตลักษณ์แห่งภูมิปัญญาที่ควรสืบสานและก็ถ่ายทอดเพื่อที่จะอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีการแต่งกายท้องถิ่นเพื่อค้นหาสาวงามประจำจังหวัดทำหน้าที่ในการประกวดในเวทีระดับประเทศเพื่อที่จะสร้างชื่อเสียงแล้วก็สร้างโอกาสในการประชาสัมพันธ์จังหวัดคอนบ้านเราเนี่ยให้เป็นที่รู้จักแล้วก็เพื่อที่จะให้สาวงามเนี่ยดำรงตำแหน่งนางสาวนครศรีธรรมราชเรียกง่ายๆว่าเป็นทูตวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวให้กับจังหวัดเป็นระยะเวลาหนึ่งปี
ค่ะ
โดยปีนี้ค่ะสาวงามลูกหลานชาวคอนเนี่ยสมัครเข้าร่วมประกวด สิบเจ็ด ชีวิตค่ะ
อืม
ทีนี้สาวงามเข้าประกวดทั้ง สิบเจ็ด ชีวิตเนี่ยก็จะเก็บตัวถ่ายทำ วี ที อาร์ ส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ตำบลน้ำตกอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชและเมื่อนแขบอกไปค่ะค่ำคืนวันศุกร์ที่ สิบเก้า กันยายนนี้ณเวทีกลางสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์แปดสี่ทุ่งทาราชก็จะมีการประกวดรอบชิงชนะเลิศเดินไปติดขอบเวทีกันได้ค่ะตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิการู้ผลกันแน่นอน
ไปเชียร์ไปให้กำลังใจกันได้นะคะสวยๆต่างเพนี่เอไปเล่มาเร็ว
ใช่แล้วค่ะ นั่นแหละ
อื ม
กันลุ้นให้กำลังใจกับน้องๆทีนี้เพราะว่าเขาประกวดเซตนะเดี๋ยวเขาจะพาสาวงามไปแห่รับเหลาแห่รับวันที่ยี่สิบเอ็ดก็ไปให้กำลังใจได้กันที่สนามหน้าเมืองและเราเข้าว่าหลังจากนั้นนะเขาจะมาที่ห้องส่ง
อ่ะ อ่า
NBT NAKHON SI THAMMARAT แต่ยังไม่นัดวันกันที่
แต่ว่ามาได้สวยสวยงามอืมได้ชมแน่นอนได้สัมภาษณ์กันกัน
มาให้ชมตัวเป็นๆกันแน่นอนค่ะ ใช่แล้วค่ะอ่ะมาแลกมาแล้วในรายการโม้ข่าวฉาวเทือนเนี่ยช่วงของอายะทุกๆวันเนี่ยน้องอัศมาก็จะพาไปชิมของร่อยในพื้นที่ สิบสี่ จังหวัดภาคใต้
ค่ะ
หรือว่าบางวันก็เปลี่ยน location กันไปเรื่องของที่เที่ยวแต่วันนี้พอว่ารู้ว่าพี่ไม่ยับอีเหนื่อย
อ่า
น้องอัสมาไม่รอช้าต้องเสิร์ฟของกินค่ะแต่ร้านนี้ไม่ธรรมดาถ้าไปแล้วต้องรอใจเย็นๆเพราะว่าสองชั่วโมงนี้เขาทำเวลาในการขายสามร้อยชิ้น
ของกินต้องเสิร์ฟ โอ้
ไม่ธรรมดาแต่ราคานี่ไม่แพงนะจับต้องได้ชิ้นสิบบาทสองชั่วโมงสามร้อยชิ้นแล้วถ้าแกขายสิบชั่วโมง
ไม่ธรรมดา พี่ไหมแกทำท่านนะ
แกทำท่านค่ะเพราะว่าลูกค้าก็ใจเย็นรอได้
อืม
แซนด์วิช ยาง
แซนด์วิช
ธรรมดาเราจะเห็นแซนด์วิชธรรมดานะคือคือแซนด์วิชเอามาประกอบปกติ
ยาง อืม
แต่ว่าแซนด์วิชนี่เอามาย่าง
พิเศษสักนิดนะ
แล้วไส้ก็คือแน่นๆจุกๆในราคาสิบบาทเจนนี่พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปให้กำลังใจแม่ค้าแม่ขายแซนด์วิชย่างในพื้นที่จังหวัดยะลาไปกันในช่วงของ
ไอ้ยะค่ะ
ไปค่ะ
อายะวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดยะลาค่ะ ไปกันที่ร้านบายดาวันนิสแซนด์วิชย่าง เปิดใหม่ที่กำลังเป็นที่นิยมขายเฉพาะในช่วงเช้า เพื่อตอบโจทย์คนวัยทำงานและนักเรียนที่ต้องการอาหารเช้าๆค่ะ สะดวกร้อยแล้วก็อิ่มท้อง ร้านนี้เพิ่งเปิดได้ไม่นานนะคะ ร้านขายดีมากๆค่ะย่างกันไม่หยุดเพียงแค่สองชั่วโมงก็ขายได้แล้วสามร้อยชิ้นค่ะ มีลูกค้าไปยืนต่อคิวรอซื้อแซนด์วิชย่างกันอย่างคึกคักเลยทีเดียวค่ะ นี่เลยค่ะสำหรับแซนด์วิชย่างที่นี่จะมีจุดเด่นไม่เหมือนใครนะคะ ตรงที่ใส่ไส้แน่นๆจุกๆ แล้วก็ทำเองทุกอย่างเลยค่ะ ทั้งนมปังและก็ไส้ทางร้านทำสดใหม่ทุกวันเลยค่ะ มีให้เลือกมากกว่าสิบไส้ทั้งคาวและก็หวานเลยค่ะไส้คาวก็จะมีผักขมชีสซึ่งเป็นไส้ที่ยอดนิยมเลยนะคะ แล้วก็แฮมชีสทูน่าไก่ย่องพริกเผาซึ่งก็อยู่ที่ราคา ยี่สิบบาทต่อชิ้นเองค่ะ ส่วนไส้หวานก็เริ่มต้นที่ชิ้นละ สิบบาทเท่านั้นรสเนยสดสังขยาใบเตยเผือกวานิลาช็อกโกแลตราคา สิบสาม บาทต่อชิ้นค่ะ สองชิ้นก็ ยี่สิบห้า บาท คุ้มค่ากับความสดใหม่และรสชาติอร่อยแน่นอนค่ะ โดยคุณวันฮามิดายานยานะคะ บอกว่าเดิมที่บายดาวันนิสเป็นร้านดาวันนิสขายเบเกอรี่ค่ะ เริ่มจากสาขาปัตตานี เลยต่อยอดใช้วัตถุดิบที่มีทำเมนูแซนด์วิชย่าง ตอนเปิดร้านได้เพียงสี่วันก็ปังเลยค่ะ โดนใจชาวจังหวัดยะลา ทุกชิ้นย่างเสิร์ฟร้อนๆพร้อมกินทันทีเลย น่ากินมากๆเลยนะคะ ใครที่สนใจก็นำไปเป็นแนวทางการทำมาหากินได้นะคะ แต่ใครที่สนใจลองแวะมาชิมกันได้ค่ะ ร้านจะอยู่ที่ถนนซิโดรส สาขาถนนซิโรรส เขตเทศบาลนครยะลา ร้านก็จะเปิดขายเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ขายเฉพาะในช่วงเช้านะคะ ร้านจะปิดทุกวันเสาร์ค่ะ ไปชิมกันได้นะคะ และนี่ก็คือทั้งหมดในช่วงอายะจ้า
แซนด์วิชยางที่จังหวัดยะลาไปให้กำลังใจกันได้แถวๆนนซิโร่รถ
ให้กำลังใจอย่างเดียวไม่ได้นะต้องซื้อกันนะ
นั่นแหละต้องซื้อแหละเขาว่าเขาส่งชั่วโมงสามร้อยชิ้นเนาะ
<laughs> ก็ไปเป็นกำลังใจได้คือแบบว่ารอรอกันสักนิดอย่าเพิ่งวีนนะแสดงว่าร่อยจริงนะก็การันตีมาแล้วค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงหน้าเราพาไปเล่บรรยากาศงานกันเยอะแยะมากมายจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่คืองานเยอะมากว่างนี้
ใช่ รอกัน ร้อยจริงค่ะ อีเวนต์อีเวนต์
เที่ยวกันไม่หมดค่ะช่วงนี้พักแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมานะคะ
โมข่าวเช้าเรื่องราวบ้านเรา ช่วยคลายเหงากันแน่นอน อัปเดตทุกข่าวทุกเรื่องราวทุกตอนลองมาชมกันแลก่อนโมข่าวฉาวเทือนโมกันให้เช้าเทือนโมเป็นเรื่องเป็นราว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใช่คุณสมาธิจิตผ่องใสไหมครับครับผมโกมินนะครับโทรจากบริษัทวีออนเพื่อแจ้งโปรโมชั่นพิเศษครับ
ฮะ คุณไปได้หมายเลขติดต่อนี้มาจากไหน ผมไม่เคยเปิดเผยข้อมูลให้กับใครเลยนะ แบบนี้ถือเป็นการฝ่าฝืนกฎหมาย พี ดี พี เอ หรือพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งกฎหมาย พี ดี พี เอ มีบทลงโทษทั้งทางแพ่ง ทางอาญา และทางปกครอง และหากผู้กระทำผิดเป็นนิติบุคคล กรรมการ หรือบุคคลที่รับผิดชอบในการดำเนินงานของนิติบุคคล อาจต้องรับผิดด้วย
แจกจริง ทอง หนึ่งแสนบาท บัตรโลตัส ห้าร้อย ลุ้นกด ดอก
หยุดก่อน ก่อนที่จะกดรู้ยังว่าไม่ใช่มิจฉาชีพ เดี๋ยวนี้มิจฉาชีพออนไลน์มักมาในรูปแบบที่คุณคาดไม่ถึง แค่คลิกเดียวคุณอาจเสียทั้งข้อมูลและเงินในบัญชี
อย่าให้ใครหลอกเอาง่ายๆ คลิกอย่างมีสตินะคะทุกคน
โมข่าวฉาวเรื่องราวบ้านเรา ช่วยคลายเหงากันแน่นอน อัปเดตทุกข่าวทุกเรื่องราวทุกตอนลองมาชมกันแลก่อนโมข่าวฉาวเทือนโมกันให้เช้าเทือนโมเป็นเรื่องเป็นราว
มาแลกมาแล้วในช่วงที่สองของรายการโม้ข่าวฉาวเทือนรายการเดียวหมูผีไปว่าจังหวัดคอนบ้านเราเนี่ยมีงานวางนี้อีเวนต์เดินไส้กันเหลือเกินเพราะว่าส่งเสริมเศรษฐกิจแล้วก็การท่องเที่ยวในช่วงของบุญชาติเดือนสิบนี้อีพาไปไหน
ใช่ค่ะ ถูกต้องก็คือทุกอำเภอเลยในจังหวัดนครศรีธรรมราชแต่นี่พาปีใหม่ไปเลยเก็บตกบรรยากาศที่อำเภอพระพรหม
ใช่ค่ะ อื
อ
มอยากไปืแล้วอยากไปแล้ว
ม ไปกันค่ะคุณผู้ชมค่ะพาไปเลยพาบรรยากาศที่นี่นะคะนายกอบจนครศรีธรรมราชค่ะท่านเปิดงานเทศกาลของดีอำเภอพระพรหม สวนป่านาบุญที่นาโพอำเภอพระพรหมค่ะเป็นดินแดนที่โอบล้อมด้วยธรรมชาติงดงามด้วยความศรัทธาค่ะ
จ้า
อ่านี่เลยภาพบรรยากาศนางสาววารินชินวงศ์ค่ะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชท่านเปิดงานเทศกาลของดีอำเภอพระพรหมจังหวัดนครศรีธรรมราชภาพบรรยากาศเมื่อที่เลยจัดกันที่สวนป่านาบุญ
จ้ะ
วัดพระพรหมอำเภอพระพรหมจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ใช่แล้วค่ะ โดยนายกอบจเนี่ยก็ได้ให้ข้อมูลว่าอำเภอพระพรหมมีความโดดเด่นทางด้านศิลปวัฒนธรรมและวิถีของคนในชุมชน ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชก็เห็นถึงความสำคัญพร้อมที่จะส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่มีรายได้ ก็รวมตัวกันและก็รวมมือจับมือกับวัดพระพรหมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่อำเภอพระพรหมจัดโครงการเทศกาลของดีอำเภอพระพรหมจังหวัดนครศรีธรรมราชขึ้นค่ะเพื่อที่จะเป็นเรื่องราวของการประชาสัมพันธ์และก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวของอำเภอพระพรหมให้เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวมากขึ้นรวมถึงเพื่อที่จะสร้างรายได้ให้กับประชาชนในท้องถิ่นโดยการสนับสนุนเงินงบประมาณเพื่อที่จะมุ่งหวังว่าพื้นที่อำเภอพระพรหมเนี่ยเป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งที่เป็นโชว์รูมของชุมชนของชาวบ้านค่ะแล้วก็ขอบคุณวัดพระพรหมที่ได้สร้างแผ่นดินให้กับประชาชนในพื้นที่ได้ใช้เป็นพื้นที่ทำมาหากินหวังว่าพื้นที่นี้ค่ะจะทำให้ประชาชนในพื้นที่มีรายได้เพิ่มมากขึ้นในเรื่องของธุรกิจการท่องเที่ยว
อืม ใช่ค่ะทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ตั้งใจนะคะที่จะสร้างตลาดหรือถนนคนเดินสำหรับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะซึ่งเป็นจิตวิญญาณและวัฒนธรรมการกินของคนนครนะที่สามารถเอาชนะนักท่องเที่ยวได้นะคะและก็เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดรายได้อย่างยั่งยืนนะจากการประกอบอาหารรองรับนักท่องเที่ยวประชาชนนักเรียนและแม่ค้าในพื้นที่นำสินค้าของดีของอร่อยในชุมชนเนี่ยมาจำหน่ายกันค่ะสำหรับสวนป่านาบุญนาโพที่อำเภอผาพรมเนี่ยเป็นดินแดนที่โอบล้อมด้วยธรรมชาติงดงามโดยศรัทธาและก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มมิตรไมตรีของผู้คนนะคะหนึ่งในจุดหมายยอดนิยมของอำเภอพระพรหมสวนป่านาบุญเป็นสวนเกษตรผสมผสานค่ะที่สร้างขึ้นเพื่อการเรียนรู้การพักผ่อนการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่นี่นะคะคุณจะได้สัมผัสกับวิถีชีวิตเกษตรพอเพียงเรียนรู้การทำเกษตรอินทรีย์ชิมผลไม้สดๆจากต้นและก็ซึมซับบรรยากาศที่สงบร่มรื่นแต่ว่าบรรยากาศดีมากจริงๆนะคะที่สวนป่านาบุญอยากให้คุณผู้ชมได้ไปไปเที่ยวกันก็เกี่ยวข้าวอย่างนั้นนะมีไหมนะ
ใช่ค่ะ จ้า อืม จ้า จ้า อืม ใช่แล้วค่ะ นั่นแหละ
อื ม
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภารกิจส่งเสริมการท่องเที่ยวในความดูแลขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชที่นำมาแลกมาเล่าในรายการโม้ข่าวฉาวเทือนอาเมื่อนแค่บอกไปค่ะในช่วงของบุญศาสตร์เดือนสิบไม่เพียงแต่เป็นงานใหญ่ของคนคอนบ้านเรา
ใช่ค่ะ
พี่น้องสิบสี่จังหวัดภาคใต้ค่ะคนใต้ปลายดามคว้านบ้านเราเขาก็มีกิจกรรมที่จะส่งเสริมในเรื่องของงานบุญศาสตร์เดือนสิบที่ภูเก็ตเขาเป็นเมืองท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นคาดไม่ได้กิจกรรมนี้เหมือนกัน
ค่ะ
เราไปเล่ภาพบรรยากาศเดือนสิบที่ภูเก็ตแต่ว่าอีพาไป เที่ยวที่วัดเทพกษัตรีตำบลเทพกษัตรีอำเภอทะล่างค่ะเขาบอกว่านำโดยอบตเทพกษัตรีจัดโครงการทำความดีวันศาสตร์เดือนสิบรวมสืบสานประเพณีท้องถิ่นอบอุ่นแม้ว่าวันที่จัดเนี่ยก็จะมีฝนโปรยปลายลงมาแต่ก็เขาบอกว่าไม่หวั่นไหวอันนี้ไม่ใช่อุปสรรคเขาเรียกว่าน้ำมนต์จากเทวดาอ่ะไปตามติดภารกิจที่วัดเทพกษัตรีตำบลเทพกษัตรีอำเภอทะล่างจังหวัดภูเก็ตค่ะองค์การบริหารส่วนตำบลเทพกษัตรีก็จัดโครงการส่งเสริมการทำความดีในวันสำคัญทางศาสนาประจำปีหกแปดเนื่องในวันศาสตร์เดือนสิบเพื่อที่จะรวมกันสืบสานประเพณีท้องถิ่นแห่จาดวัดบานดอนโดยมีนายศิวัฒน์ระวังกุลท่านเป็นนายอำเภอทะล่างเป็นประธานในพิธีแล้วก็ยังมีองค์กรภาครัฐภาคเอกชนเดินทางเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้เป็นจำนวนมากเลยน้องเจนนี่
อืม ใช่ ใช่ค่ะ โดยโครงการดังกล่าวเนี่ยค่ะถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ช่วยอนุรักษ์และก็ส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่ตระหนักถึงความสำคัญของประเพณีดังเดิมค่ะควบคู่ไปกับการปลูกฝังการทำความดีในวันสำคัญทางศาสนา
จ้า
บรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคักนะ แต่ว่าถึงแม้ว่าจะมีฝนโปรยปลายลงมาเป็นระยะระยะแต่เมื่อแต่พี่ไม่บอกไม่เป็นอุปสรรคต่อการจัดงานเลยค่ะ
น้ำมนต์ ใช้แล้ว
ซึ่งประเพณีศาสตร์เดือนสิบถือเป็นประเพณีสำคัญของภาคใต้ที่สะท้อนความกตัญญูและการระลึกถึงบรรพบุรุษค่ะ ลูกหลานจะมารวมกันทำอาหารข้าวหวานรวมถึงนมเดือนสิบด้วยค่ะ เพื่อนำไปเป็นบุญกุศลถวายแก่ผู้ที่ล่วงลับถือเป็นการสืบทอดคุณค่าทางวัฒนธรรม ความเชื่อและความสามัคคีในชุมชนที่ยังคงรักษาสืบต่อกันมายังไล่ช่วยไล่ชั่วอายุคนนะ และก็เป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่โดดเด่นของพี่น้องชาวภาคใต้บ้านเราด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ อืม
สนุกสนานกันไปนู่นๆๆก็แต่งตัวไม่มีมีฝนตกนะเราเห็นว่าพื้นแบบเปียกๆแต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรค
ใช่แล้วค่ะ บ่อยันบ่อยัน
บ่ยันบ่ยันค่ะ
จ้าไปไหนกันต่อคะ
ขยี้ประเด็นค่ะช่วงท้ายๆ
วันนี้เรื่องอะไร
เรื่องราวนี้นะคะ เรื่องราวเรามาห่วงใยสุขภาพกันแล้วเลย
อืมเป็นผู้หญิงใส่ healthy ขึ้นมาแล้ว
หน้าฝนพันนี้ ห่วงใยสุขภาพค่ะ <laughs> กรมควบคุมโรคนะคะก็แนะวิธีป้องกันตนเองกันยาใส่ใจห่างไกลโรคและภัยสุขภาพค่ะโดยข้อมูลจากกรมควบคุมโรคพบว่าช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีสิบโรคเลยพี่ไหม
อุ้ย
ที่ติดต่อกันบ่อยนะมีโรคอะไรมั่ง
โรคไรบางคะ
โรคอุจจาระร่วงไข้หวัดใหญ่ปอดอักเสบมือเท้าปากอาหารเป็นพิษโควิด
อืม
สิบเก้า ก็ยังคงมี
แค่โครงจ้องนะ
<laughs> ไข้เลือดออกด้วยค่ะแล้วก็โรคติดเชื้อไวรัส อาร์ เอส วี อ่ะและก็สุกอีสุกอีไส้ซิฟิลิสส่วนใหญ่ที่พบก็ผู้เสียชีวิตบ่อยในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็จะได้แก่โรคนี้เลยโรคเลปโตสไปโรซิสหรือว่าฉี่หนูอ่าและก็
เด็กๆเลย ค่ะ อืมฉี่หนูอืม
โรคไข้ดิน
อ๋อ
อืมแล้วก็ปอดอักเสบโควิดไข้เลือดออกอุจจาระร่วงและไข้หวัดใหญ่ทางกรมควบคุมโรคจึงมีวิธีการป้องกันค่ะโดยให้กลุ่มโรคติดต่อโรคติดเชื้อ
ค่ะ จ้ะ
เฉียบพลันระบบทางเดินหายใจเนี่ย
จ้า
ให้ปฏิบัติตามมาตรการปิดล้างเลี่ยงหยุด
อา
ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ในจัดกลุ่มเสี่ยงโรคมือเท้าปากที่พบมากในเด็กเล็กเกิดจนถึงสี่ปี
ค่ะ
ผู้ปกครองเนี่ยต้องสอนนะคะให้น้องๆเนี่ยล้างมือด้วยน้ำแล้วก็สบู่บ่อยๆแล้วก็ไม่ใช้ของรวมกับผู้อื่นด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ส่วนโรงเรียนเนี่ยต้องมีมาตรการคัดกรองเด็ก ถ้าเกิดว่าพบว่าเด็กป่วยตั้งแต่สองรายขึ้นไปในห้องเดียวกันภายในหนึ่งสัปดาห์ ให้ปิดห้องเรียนอย่างน้อยหนึ่งวันเพื่อทำความสะอาด สำหรับโรคติดต่อที่มียุงลายเป็นพาหะนำโรคเนี่ยให้ทายากันยุงใส่เสื้อผ้าที่มิดชิดนอนในมุ้งส่วนโรคที่มากับน้ำท่วมเช่นว่าโรคเลปโตสไปโรซิสหรือว่าโรคชีนู
อืม
แล้วก็โรคเมลิออยโดลิสหรือว่าโรคไข้ดินก็ให้หลีกเลี่ยงการเดินลุยน้ำยำโคลนถ้าเกิดว่าจำเป็นให้รีบทำความสะอาดโดยน้ำแล้วก็สบู่ทันทีนะรวมถึงป้องกันตัวเองจากไฟดูดไฟช็อตแล้วก็ฟ้าผ่าค่ะอย่าไปสาบานในไรไว้นะ
อืม ไม่มีมีทาง
นั่นแหละนอกจากนี้ค่ะในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนของทุกปีเขาว่าเป็นวันหัวใจโลกโดยปีนี้ค่ะสมาพันธ์หัวใจโลกได้กำหนดประเด็นการรณรงค์คือ
อืม
Don't miss a beat อ่าอย่าพลาดจังหวะหัวใจมุ่งเน้นให้ประชาชนเนี่ยออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอแล้วก็เลือกรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพเพื่อป้องกันการเกิดโรคหัวใจค่ะ
อืม ใช่กันยาใส่ใจห่างไกลโรคและภัยสุขภาพดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ป้องกันโรคหัวใจโดยการเลือกทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพแล้วก็คบคนที่ดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ
ป้องกันโรคหัวใจด้วยการมีความรักด้วยค่ะ
ไม่ได้อาจจะไม่ประสบความสำเร็จเสมอไปอันนี้ข้อการกับน้องเจนนี่เราอีรบกันแล้ว
อ๋อโอเค <laughs> อ๋อได้ค่ะ <laughs> หมดเวลาแล้วพี่ไม่ค่ะรายการโม้ข่าวฉาวเทือนเจอเจอกันได้ไม่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์ตีห้าวันเย็นพันนีและช่องสิบเอ็ดภาคใต้บ้านเรานะคะวันนี้เจและก็พี่ไม้พร้อมด้วยทีมงาน
ค่ะ
NBT NAKHON SI THammarat ลาคุณผู้ชมไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเสียงมันหนางงามเชียวนะ
พร้อม
โมกันให้เช้าเทือนโมเป็นเรื่องเป็นราวมีเรื่องไรเช้าเช้าหยิบมาเล่ากันทันทีลองกันเลยแต่ว่าถ้าว่ามันร้อยดีสารกามากมียับแล้วว่าแค้นได้เชิญลุงเชิญป้าเชิญคุณตาและคุณยายทั้งเพื่อนหญิงและเพื่อนชายรับชมได้บายใจกดหมายเลขสิบ แอท NBT ปากใต้มีข่าวสารมากมายบอกได้เลยว่าดีคุณจะเป็นใคร